สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาอัปเดตเห็นไหมเพื่อนๆ โตแล้วจ้า เห็นไหม อันนี้ประมาณครึ่งเดือน มาอัปเดต ก็คือประมาณเดือนหนึ่งอะเราถึงจะลง ลงได้ ถาดละสองร้อยต้น บาง บางถาดอาจจะไม่ถึงสองร้อยนะ เม็ด เม็ดก็งอกก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงร้อย เพราะว่าอากาศมันร้อน บางถาดก็จะไม่ขึ้นเลย ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูว่า อีก อีกสิบห้าวันก็จะได้ลงแปลงแล้ว เราจะให้ต้นกล้ามีอายุหนึ่งเดือนก่อน ถึงจะลงแปลงได้ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวพอไปเจอพวกปุ๋ย ก็จะเหี่ยวตาย มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูจ้า เดี๋ยวอีกหนึ่งเดือน มาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ